สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบสพฐคณิตศาสตร์ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ปี 2566 เป็นรอบแรกนะครับ เครดิตโจทย์จากคุณก้าววรวี ในกลุ่มคณิตศาสตร์มัธยมศึกษาตอนต้นนะครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อที่ 21 กันนะครับโจทย์นะครับ The sum of the square of two consecutive integers is 1105 นะครับ ผลรวมของจำนวนเต็มนะครับจำนวนเต็มที่อยู่ติดกัน 2จำนวนนะครับ เป็นผลบวกกำลังสองด้วยนะครับ ผลบวกกำลังสองของตัวเลขจำนวนเต็ม 2 ตัวที่ติดกันเนี่ยมีค่ารวมกันเท่ากับ 1105 ครับ ก็คือ 1105 เนาะ Find the sum of those two integers ก็คือให้หาผลรวมของตัวเลขจำนวนเต็ม 2จำนวนนี้นะครับ สิ่งที่โจทย์อาจจะยังไม่ได้บอกชัดเจนเนาะว่าเป็นจำนวนเต็มแบบไหนไม่ว่าจะเป็นจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มลบเนาะดังนั้นก็คือเราต้องคิดให้ครบทุกกรณีนะครับใครที่อยากลองทำดูก่อนกด pause ลองทำดูนะครับ ใครที่พร้อมแล้วมาฟังเฉลยพร้อมกันนะครับ ด้วยความที่โจทย์บอกว่าเป็นจำนวนเต็ม 2จำนวนที่อยู่ติดกันเนาะเราจึงสามารถเขียนเป็นรูปสมการได้นี้นะได้ดังนี้นะครับ สมมุติว่าจำนวนนั้นก็คือเป็น a นะครับจะได้ว่าจำนวนถัดไปเนี่ยเป็น a บวก1ครับ เราจึงตั้งสมการได้เป็น a กำลังสองบวก a บวก1ทั้งหมดยกกำลังสองมีค่าเท่ากับ 1105 นั่นเองจากนั้นเราจึงกระจาย a บวก1ทั้งหมดยกกำลังสองออกมานะครับ จะกลายเป็น a กำลังสองนะ แล้วก็บวกกับ a กำลังสองบวก 2a บวก1ครับ มีค่าเท่ากับ 1105 จากนั้นจัดรูปนิดนึงนะครับ a กำลังสองกับ a กำลังสองรวมกันนะครับ กลายเป็น 2a กำลังสองครับ 2a ก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ จากนั้นตัวเลขฝั่งนี้คือ1นะครับ ฝั่งนี้คือ 1105 ผมจึงย้าย 1105 มาที่ฝั่งซ้ายนะครับ ก็จะกลายเป็น1ลบกับ 1105 เนาะ จึงกลายเป็น 1104 ครับ มีค่าเท่ากับ0ครับ ทีนี้ผมหารด้วย2ตลอดทั้งสมการนะครับนำ2มาหารตลอดสมการเนาะ ก็จะกลายเป็น a กำลังสองบวก a ลบกับ 552 มีค่าเท่ากับ0ครับ เราจึงแยกตัวประกอบมาได้กลายเป็น a บวกกับ 24 คูณกับ a ลบ 23 มีค่าเท่ากับ0นะครับ ลองกระจายดูก็ได้ครับ จะกลายเป็น a คูณ a เนี่ยกลายเป็น a กำลังสองนะครับ24คูณกับลบ23เนี่ยจะกลายเป็นลบ552พอดีนะครับ ส่วนพจน์ที่มี a ยกกำลังหนึ่งเนี่ยก็จะเป็น24คูณกับ a นะ แล้วก็บวกกับลบ23คูณกับ a ก็จะกลายเป็น 24a ลบ 23a ก็จะกลายเป็นบวก 1a นั่นเองนะครับเราก็จะได้ค่า a แล้วนะครับว่าดังนั้น A จึงมีค่าเท่ากับ ติดลบ24นะครับกับ23นั่นเองครับ ทีนี้เนื่องจากโจทย์ไม่ได้บอกว่าเป็นจำนวนเต็มบวกหรือเต็มลบนะครับ ดังนั้นเราต้องคิดทั้งสองกรณีนะครับ จึงได้ว่าจำนวน2จำนวนติดกันคือ ชุดแรกนะครับชุดแรก ชุดที่1ก็คือเมื่อ a เท่ากับ23เนี่ย ตัวถัดไปก็คือ a บวก1เท่ากับ24นะครับ ผลรวมคือบวก47นั่นเองนะครับ แล้วก็ชุดที่2นะครับ เมื่อ a เนี่ยเท่ากับลบ24ครับ a บวก1จะมีค่าเท่ากับลบ23ดังนั้นผลรวมเนี่ยก็คือจะกลายเป็นติดลบ47นั่นเอง นะครับ ดังนั้นจึงตอบได้2จำนวนนะครับก็คือบวก47ครับแล้วก็ลบ47นั่นเองนะครับเนื่องจากโจทย์ที่ได้มาเนี่ยบอกแค่ว่าเป็นจำนวนเต็มนะครับไม่ได้บอกว่าเป็นจำนวนเต็มบวกหรือลบนะครับโอเคก็สำหรับข้อนี้วันนี้นะเท่านี้นะครับสวัสดีครับ